เกิดอุบัติเหตุ
A fatal accident at sea.
ร้ายแรงในทะเล ชาวประมงจีน2คนเสียชีวิตหลังพยายามหลบหนีหน่วยยามฝั่งของไต้หวัน
该快艇啊。
ในขณะที่เรือสปีดโบ๊ทกำลังออกไปพยายามหลบเลี่ยงการตรวจสอบและแม้กระทั่งดริฟต์เครื่อง และเรือสปีดโบ๊ทก็พลิกคว่ำคนทั้งสี่บนเรือตกลงไปในทะเล จากนั้นเรือลาดตระเวนของเราก็เริ่มค้นหาและช่วยเหลือทันที โดยช่วยเหลือชาวประมงจากแผ่นดินใหญ่สี่คน
ไต้หวันกล่าวว่าเรือของจีนได้รุกล้ำเข้ามาในน่านน้ำของตน เรือเข้ามาภายในรัศมี1ไมล์ทะเลของเกาะจินเหมิน ซึ่งเป็นเกาะของไต้หวัน และอยู่ห่างจากจีนแผ่นดินใหญ่1ไมล์ เรือของจีนปฏิเสธที่จะให้ตรวจสอบ และในขณะที่กำลังหลบหนีจากหน่วยยามฝั่งของไต้หวัน เรือก็พลิกคว่ำและคนบนเรือก็ตกลงไปในน้ำ ชาวประมง2คนเสียชีวิต อีก2คนได้รับการช่วยชีวิต เจ้าหน้าที่และสมาชิกสภานิติบัญญัติของไต้หวันปกป้องหน่วยยามฝั่ง โดยกล่าวว่าสมาชิกหน่วยยามฝั่งปฏิบัติตามกฎหมาย เจ้าหน้าที่คนหนึ่งชี้ว่าเรือของจีนลำดังกล่าวไม่ได้ลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ นี่คือสิ่งที่พวกเขาพูด
为两岸协。
เรือดังกล่าวเป็นเรื่องน่ากังวล และเป็นเป้าหมายของหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายทางทะเลของทั้งสองฝ่าย
违法在先。
ในตอนแรก เรือของจีนฝ่าฝืนกฎหมายและปฏิเสธที่จะให้ตรวจสอบ โดยแล่นหนีจากหน่วยยามฝั่งของไต้หวัน ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งนี้ หากเหตุการณ์ดังกล่าวกลายเป็นเรื่องการเมืองมากเกินไป มันก็จะบดบังความจริงที่ว่าเรือของจีนมักละเมิดน่านน้ำของเรา
ทางการไต้หวันแสดงความเสียใจต่อการเสียชีวิตของชาวประมงเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้ว ปักกิ่งประณามเหตุการณ์ดังกล่าว โดยกล่าวว่าเป็นการทำร้ายความรู้สึกของผู้คนทั้งสองฝั่งช่องแคบไต้หวัน ไต้หวันกล่าวว่าเรือพลเรือนของจีนละเมิดน่านน้ำของไต้หวันเป็นประจำ และกล่าวว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์เขตสีเทาของจีน มันหมายถึงกลยุทธ์ที่ไม่ปกติซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อทำให้ศัตรูหมดแรงโดยไม่ต้องเปิดการต่อสู้ พรรคคอมมิวนิสต์จีนมองว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีน แม้ว่าจะไม่เคยปกครองไต้หวันก็ตาม